วันนี้เรามาอัปเดต DJI Mic สอง กันดีกว่า อันดับแรกเราจะเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เจ ไอ ดอท คอม เข้าไปที่ Handheld ไปที่ Osmo Pocket เลือก Learn More ของ Osmo Pocket สาม นะครับผม กดเข้ามาไปที่ดาวน์โหลดตรงนี้ เสร็จแล้วจะได้หน้าอย่างนี้นะครับ เราจะเลื่อนลงไปด้านล่างนะ หาคำว่า Firmware แบบนี้ครับตามรูป แล้วก็ Osmo Pocket สาม Firmware ให้เรากดดาวน์โหลด bin ตรงนี้ เสร็จแล้วจะได้ไฟล์หน้าตาแบบนี้มาครับผม เสร็จแล้วต่อ DJI Mic สอง นะครับ เข้ากับคอมพิวเตอร์และเปิดเครื่องให้เรียบร้อย แบบนี้ เสร็จแล้วเราจะได้หน้าตาโฟลเดอร์แบบนี้ครับผมเหมือนแฟลชไดรฟ์เลย เราก็กดเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมา ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ดึงไฟล์ bin นะครับ มาไว้ในไฟล์ของ DJI Mic สอง จะได้หน้าตาแบบนี้ เสร็จแล้วก็ถอดออกครับผม เสร็จแล้วตัว DJI Mic สอง ก็จะเริ่มทำการอัปเดต โดยเขาจะกระพริบเป็นสีแดงเขียวสลับกันแบบนี้ครับผม แล้วก็รอจนกระทั่งเขามีไฟกลับมาเป็นสีน้ำเงิน แบบนี้เป็นอันเสร็จสิ้น แล้วถ้าไม่มีคอมล่ะ เราจะใช้สมาร์ทโฟนหรือโทรศัพท์ของเราดาวน์โหลดได้ไหม ส่วนตัวผมคิดว่าได้ครับผม เพราะว่าทำแล้วใช้ได้กับ iPhone สิบห้า Android และ iPad บางรุ่นเท่านั้นนะครับ เหมือนเดิมครับ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เจ ไอ ดอท คอม กด สาม ขีดนะครับ เลือก Handheld เสร็จแล้วไปที่ Osmo Pocket นะครับผม ตรงนี้ แล้วก็เลือก Osmo Pocket สาม นะครับ กด Learn More เหมือนกัน เราจะได้หน้านี้เราก็ปัดไปนะครับ แล้วเข้าหน้าดาวน์โหลด เหมือนเดิมครับ เลื่อนลงมาด้านล่างครับ หา Firmware Update ตรงนี้เหมือนเดิมครับ กดดาวน์โหลด bin เสร็จแล้วก็ทำการดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการวาง ผมก็จะเลือกบันทึกไปที่ไฟล์แอปนะครับผมตรงนี้ เสร็จแล้วก็กดย้อนกลับไปหน่อยนะ เพราะว่าผมจะวางไว้ในไฟล์ ดี เจ ไอ ตัวนี้ อ่า เราก็เลือกเสร็จแล้วก็กดบันทึก เสร็จแล้วเหมือนเดิมครับ ต่อ DJI Mic สอง กับสมาร์ทโฟนของเรา แล้วก็เปิดเครื่อง เราจะได้หน้าตาแบบนี้ครับผม กลับไปที่โฟลเดอร์ที่เราวางไฟล์ bin เอาไว้นะครับ กดค้างครับ Copy ตรงนี้ แล้วก็นำไปวางไว้ในโฟลเดอร์ของ DJI Mic นะครับ แล้วกดย้อนกลับย้อนกลับไปเรื่อยๆนะฮะ จนกระทั่งเราเจอ No Name แบบนี้ เรากดเข้าไปเลย แล้วก็วางไฟล์ที่เราต้องการไว้ตรงนี้ เสร็จแล้วเหมือนเดิมครับ ถอดสายออกปล่อยให้เขาอัปเดตนะครับ สลับสีเขียวแดงเหมือนเดิม เมื่ออัปเดตเสร็จเขาก็จะขึ้นไฟสถานะสีน้ำเงิน เป็นอันเสร็จสิ้นครับผม แล้วก็อย่าลืมเช็คกันนะครับ เฟิร์มแวร์ตรงไหม ปัดลง Setting เลือกไมค์ไร้สายฮะ ปัดลงเลื่อนลงด้านล่าง เกือบสุดเลยจะเห็น ที เอ็กซ์ หนึ่ง เวอร์ชัน ตัวเวอร์ชันเฟิร์มแวร์ตัวเลขจะต้องตรงกันนะครับผม